เอ้า
ว้ายมือรวยโลด
โอ้ย อิหยังเงินรวย
อีหยังไรเนี่ย
แต่ว่าขาแม่ว่าสิน
แม่นงูติ
มันบ่อนได้บ่หัน
บัวมันอันนั้นอยู่ลงมาพี่
เอาก็จะวางซั่น
ไว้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 
ไม่
เอาโอ้ย
ว่าหันมันบ่อน
อีหยังปลาปลาปลา
ไอ้ไอ้เลี้ยเอ้ยเอ้ยแม่น
ไปยัง เอา
ปลา
หยังปลาหยังอ่ะ
เอาเอาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
มาหันมันบ่อน
ปลายัง สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะ
มาเบิ่งรถติดพี่น้อง
มาเบิ่งรถติดรถบ่ติดซั่นดอก
รถบ่ติด
รถบ่ติด
รถติดขี้ตม
<laughs> รถบ่ติด มันก็เลยบ่แล่นเห็นบ่นะ
พูนเบาปุ๋ยกำลังเอารถมาลาก
รถติดตม ก็เลยว่าสิเอาไอ้ปุ๋ยมาลากจ้ะเอารถ บ้าถนอมมาลาก เป็นสาเก่าเนาะ
นี่ต่อคือยืนค้ำแอลอยู่ไกลแล้ว
มันเป็นสาเก่าแม่นบ่ปูอยู่นี่
แม่นพ่อยี่หนอถมบ่เต็ม
โอ้ มันก็เลย
อืม
<laughs> ถมเต็มอยู่แต่ว่ามันยุบลงตีป่ะนี่มันเป็นน้ำมันนั่นอยู่นี่พี่น้อง
คันถมเต็มบ่เป็นที่ดอก เออ ต้องโทษพ่อยี่หนอ
โทษไปเนี่ยหน่อยอย่างเดียวเราไปอยู่
เออพ่อยี่หนอผู้ถม
<laughs> อ๋อหยอกกันสิดอกพี่น้องแล้วก็ถมเต็มอยู่ดอกแต่มันหนังยุบลง
น้ำมามันเลยโยบ
เออ
แมน มันดินบ่ทันได้อยู่พี่น้อง
เออพ่อยี่หนอถึงมาได้
<laughs> ล่ะพี่น้อง
เว้าเล่นสิดอก
โอ้เล่นเว้าหยอกกันซื่อๆดอก คนเคยอยู่เคยเล่นเคยกินน้ำกันพี่น้อง
ไปเฮ็ดอย่างดีพุ่นละ สามันเลิก
เฮ้ยเฮ็ดดีทำเล่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยถ่ายปุ๋ยอยู่จ้ะ กำลังมาพุ่น แล้วสิมาขออันนั้น ซักปลาพร้อม ปูว่าปลาดินต่ำๆอยู่พะนะโอ้ยก็มันเขาทางทีมงานปะยังแล้วปะเนี่ย จังทะลุนกันเด้อพี่น้อง งานนี้ล่ะสิมีบ่ นะพี่น้อง อันดึงดึงกันบัดนี้ต้องหันดากใส่กัน หันดากใส่กันพี่น้อง เอาละพอแล้วโอ้ย เฮ็ดบาดเสียวไว้บ้าปุ๋ยเนี่ย
ครับพี่น้องเอ้ย
บ้าปุ๋ยจุพัก
มาไปเอาฆ่ากันจูรูอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไปเลยก็บอกมา
อ่ะอ่ะ ดึงมันก็ได้เดี๋ยว ไปกันนะพี่น้อง โอ้ยหน่อมาพอดีพี่น้องปูปูหน่อจ้ะ
<laughs> สวัสดีครับ ผมพญาหน่อยนะครับนี่มาเบิ่งรถติดนี่
<laughs>
<laughs>
รถบ่ติดรถบ่ติด
ไปไป รถว่าติด
เออรถบ่ติดพนาเพิ่นดับเครื่องไว้พะ
อืมรถว่าติด
เออ เออเลยบ่ติดว่าซั่น
ไปไปไปเบิ่งให้กันน่ะ
เออมาเบิ่ง
มันเป็นตะขึ้นบ่
เพิ่นนี่มันสิขึ้นอยู่ติ
ไปไปไปเว้าให้แน่
เออ
<laughs>
เอาละ เอาขึ้นแล้วพี่น้องว่าได้ขึ้นแล้วบัด้
เอาขึ้นขึ น เออโน้ยเกินเกินเกิน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้
เออ เอานั่นละ
เบรก ไปบัดนี้
โอ้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเนี่ย
ขึ้นแล้วพี่น้องโอ้ยไปไป
เออ เอาพี่น้องจะเบิ่งเดี๋ยวจังเอาลงกลางบ้านเนี่ย
ซอยกันอาศัยกันสิล่ะพี่น้องผู้หนึ่งติดผู้หนึ่ง
ต้นเพื่อนผู้ดึงกับแจนน้ำ
เออเพื่อนผู้ดึงก็แก่นแล้วพอมันขึ้นเร็ว
จนจน จนจน
แล้วแล้วก็จับปลาบัดนี้เฮาพี่น้อง
บ้านนี้ ตอนพี่น้องอยากเบิ่งเองนั่นบ้านนี้ยังให้เพิ่นลงกลางคนเด้อบ้านนี้
ก็อยากว่าเงินดึงอีก
เออเบิ่งดึงดึงอีกอ่ะ
ลงไปกลางๆหุ่นเยอะจะมาขอบดิแล้วบอกลงไปกลางๆ
แกพอได้จะลงไปอีก
โอ้ยจงไว้รถพะไงน่ะ
เออเย็ดเส้นขาผมมองอยู่ก็เงือก
สวัสดีครับไปรุ่นครับอิสานบ้านน้อยครับพี่น้อง ออกไหมไอ้แม่น้องมันสินอันแม่น้องพุ่นของวัยรุ่นของ
ออกไหม สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็เรียกว่าย่ำหาปลามันยังสีของโตมันสีนะเขาว่ามันพามา
น้ำกัน อือฮะ
สีนะ สมมุติซื้อได้นี่ได้อีหลีขึ้นอีกครั้งเนาะ
ทดสอบ
ทดสอบลองมึง
ทดสอบพี่น้องใครบ่หอยเชอรี่ก็ไหล
รุ่นกันครับ แมนแมน
เอ้ามื้อนี้แม่มสิบ่ได้ใส่ถุงเท้าซั่นเด้
อืม เลยอย่างเดียวบ่ได้
ค่อยไป
มันแมนนั่นแมนบ่นั่นน่ะแม่
หอยหลาย ฮะ
มันกินคนเลยเด้นั่น แม่น้องไผ่ต้องไม่แม่น้องมันกินเป็นคนหา
นั่นละเอาโลด หาน้ำกันนี่ละ
บ่ไปเห็นปลามันพุ่มสอนอยู่บ่ทันการเด้อ
เออหาเราพ่อมื้อนั้นดิ
เอาเจียหมันเจีย
หาเตรียมมัน เราว่าบ่อนบัวบัวอยู่เด้
เราไปเห็น
เนาะ
เราก็ไปแล้วกี่ข้างนี่กี่ไผนี่ รอบางอยู่หน่อย
ยังบ่ทันพอจักโตอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้องตาลายบ่เนาะแม่นสินตาลายแล้ว เออฮะ
แลนอยู่แถวนี้
มันแล่นอยู่นี่เออฮะ
ว่าครับ
นี่วะ
ว่า
แลนอยู่แถว
ใส่เนาะ พี่น้อง
มาได้ไรเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเบิดรอบแล้ว ปลายังปลาคอมันปลายังบ่บดบุบเลยที่สิ
แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบเบิดแล้ว รอบนี้มันมึงรอบนี้มัน
อ่ะยายมองพี่น้องมาเลย
เนี่ยเราไป
หามาหาเราเบิ้งครับพี่น้องกำลังดูดน้ำออกครับ โอ้ยน้ำไหลครับพี่น้องเลย รถก็ลงบ่ได้ครับว่านก็ลงมากก็มาติดทำซะ ฮะ ง่ายกันอยู่มาคำมาพี่น้องเอ้ย หยาหลายครับที่ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าปีนี้ยากเสียเหลือเกินครับฝนมาตั้งหัวปีแล้วพี่น้องเอ้ยมันลม บุบบับบุบบับอยู่
โอ้ย
อ่ะพากันมารอเบิ่งครับพี่น้องพวกเราปลาลูกคอกบอดยาบยาบอยู่ อ่ะมันห่วงลูก
เอาอะไรเงี้ยกูคอยไล่ไปถ่า
พวกเราปลาลูกคอก เบ้ย
เฮ็ดวันนี้ละ
ถือมัดปลาลูกคอกอ่ะ
คือปลา
เออ อืม
เอามันยังพี่น้อง
เอา
ยังล่ะ
บ่แม่นหยังบ่แม่นหยัง
ไป โอ้ย
ว่ามันประกอบ บ่แม่น
โอ้ยจริงเลยเกิน
โอ้ย น่านแตกแล้วเราก็ดึงเอาตัว
โอ้ยมันมันไล่เปิดใส่ อีกเนี่ย
ไม่ยัง
อยู่ไส
เนื้อกินซักกันนี่
โอ้ย
ยาปลาดิ
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮ้อน
ยางก็คุณฮอดพี่
พูดละ ย่างจากพี่คือไปพูดลงว่าพี่ว่าท่านได้เช็คตัวอยู่แดดฮ้อนโพด
พูนพี่น้องไปอ่อมทง
พูดละแดดลมลมตกพูดละยังมาหาอีกทีนึงจังสิพาพี่พาน้องหาลุยอีก อันแม่น้องมันสินว่าอยู่นี่ละบ่อนบัวบัวอยู่พุ่นน่ะ มื้อแลงพอกันอีกครับช่วงแดดลมลมตกเด้อว่าลุ้นน้ำกันว่าสิได้เช็คตัวบ่มื้อนี้แต่ว่าช่วงนี้ ฮ้อนซะเหลือเกิน
ไปพัก พักผ่อนกัน
พักผ่อนก่อนครับ
อ่ะจะเพิ่งวัดดีเด้อล่ะครับพ่อน่ะ
บัว
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
อ่ะเอาก็มาเด้อครับพี่น้องมาเนี่ย
แม่น้องไอของก็มาพี่น้อง
ถ้าเสาเท่าคำ
ตุละเยอะ
เอ้ยทันได้จักตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
สีมาล่องหาเบิ่งย่ำแรงเนาะจำได้อุ้ย
อืม พูดแม่น้องไผ่ กับแม่น้องสินกับพี่น้อง เบ้ย เออ บ่เป็นหยังยาวไปน้ำปลา
ห้องนี้มันสิมีปลาหลายอยู่เด้อ
ไปเอาเกิดไปหาไผรุ่นเถอะ พี่รุ่นตัดหญ้าไอเอทางเทินพี่น้อง อ่ะเปลี่ยนมือวานพี่น้อง จึบเบ้อจึบเออแน่นอนดีว่ะจึกเออเออ
เดี๋ยวปลาข่อยสิหนีก่อน
เออไปอันนั้นนั่น
เออจึกโปรตีนเจ้าของปฏิวาเด้อ
แย่ติดปลาจะมาสิเอาใส่โล
อ่ะจัดไปพี่น้อง อ่ะ หามันฟูกพี่น้องหาเขามาจากตัวสองตัว
เชียงเด้แถวเนี่ย
มันมีเขียงปลาแหม
เสียงปลา
ก็สิวางสั่นแหม
สิหลายโพดห้องนี่
โบ้ย มันสิเล่งหักเล่งแน่แต่เล่งใส่เขียงเลยตัวนี้
ห้องนี่มันหลายกระกด
อ่ะ
เนาะ
เบ้ย
ปลาเนี่ย แปดวะ
เลขเก้า
เด็กเก่าอยู่
อืม
นี่มองว่างอยู่
หอดตอนนี้มันก็จะไปหอดเมี่ยงนั่นเดียวละตัว
ตัวจะออกกินเลยกันนั่นสิ
แม่น
อยากแล้วก็หาเทียมมันได้หมู่นั่น
ฮะ
มันเป็นเสียงอยู่นี่แหม
ปล่อยให้มันยิ่งย้อมกันละพี่น้องไอ้ฮะมันง่อม เบ้อเอาจริงนะพวกนั้นเบ้อแน่นอนจะบอกแล้วว่าแล้วเรื่อง
แล้วแรงแล้วแรง
นั่นนี่แผนกับว่าแล้ว
มันเป็นเขียง
แล้ว
อืม
อยู่นี่ฮะแต่มันอยู่
อ่ะลองเบิ่งพี่น้องฮะฟูกจักตัวสองตัวครับ ง่อมแท้มันยิ่งยองครับตอนนี้ แล้วเบิ่งดีๆพี่น้องฮะมันเสด็จขึ้นมาตายทั้งฟัง
เด้อพี่น้องมาอาบน้ำนั่นน่ะ
อ่ะ โอ้ย
น้ำ นั่นเด่น
คือสีแล้วแรกนะพี่น้องแน่นอนนี่ดิ
น้ำมัน กันพี่น้อง
เป็นไดคือบ่
โอ้ย
คือสีเบิดไก่แท้
ดีๆก่อน
แม่แต่ขี้กล้วยแห้ง
บัวมันนั่นเป็นนั่นเขียงอยู่นี่แหม
บ่แม่น้องไผแล้วก็เฮ็ดหน้าไปแต่มีหน้าไปแต่ไปสงสัยซั่นดอกว่า
สงสัยตัวสินั่งคักปานนั้น
โอ้ย
สงสัย ย่านงอสลูงู
บ่มีดอก
โอ้
จะเรา
เอาเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวมันเป็นเขียงอยู่นี่ฮะเทียมมันอยู่นี่
เสียงอยู่น้ำขังโอ้ยไม่ยังก็ได้
วิ
ใส่
วิวิ
แม่นหยัง
เอาไม่ยัง
ยัง
แม่นหยังแม่นหยัง
ยัง
แม่นหยัง
มันบอนมันบอน
มันบ่อนติเอาเอาเอา
แน่สั่นแล้วคอยสิเหยียบตรงนี้นั่น
เอาลูกแหลงเอาลูกแหลง
มันบ่อน บ่อน
เอา
มันยังบอด
คนหรือบ่อนหยัง
มันหยัง
ยังบอดเนี่ย
นี่มันหน้ามันตดติ
จักละ
จากมันเป็นบุตร
เอาลองเบิ่ง
ข้างหลังนี่บ่มีดอก
ลองเบิ่ง
เป็นบุตรถึงตัวปลาคอตัวนั้นเอาลงมา
ไล่หมดแล้ว
เดี๋ยวจะเฝ้าลงแล้วเทมันนี่ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เสียงบ่อนละ
เฮ้ย
เนี่ย
เดียววะ
เนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ว่าเร็ว
โอ้ยนี่นี่
ใส่ใส่ใส่
ว่าเร็วว่าอังว่าตัว
ไปยังไปยัง
เอา
ไว้มือ
โอ้ย
ไปยัง
รวยโลด
อิหยังมึนเลย
นี่ยังไรไง
จะว่าขาแม่ว่าสิ
แม่นงูติ
มันบ่อนเด้มังหัน
บัวมันอันนั้นอยู่ลงมาพี่
เอาก็จะว่าซั่น
เว้ยไว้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 
ไอ้เมีย
เอาโอ้ย
ว่าหันมันบ่อน
อีหยัง
ปลาปลาปลา
ไอ้ไอ้เลี้ยเอ้ยเอ้ยเป็นหยัง
ไปยัง
ปลา
ปลาหยังไง
เอาเอาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
มังหันมันบ่อน
ปลายัง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปยัง
เฮ้ยเอา
เอา
โอ้ย
สี
ลุ้นกัน
ปลาดุก
เอา
เฮ้ยเอาสี
พี่น้องนั่นว่า
เอา
แคบก่อน
เราตัวมันเป็นเคียงอ่ะ
ไหนล่ะ
เอาเอา
เนี่ยเป็นปัวกับไฟอยู่นี่
มันบ่อนบัวขึ้นรถว่าหัน
ลุ้นใส่กันพี่น้องเอ้ย
ใช่ล่ะ
เอาได้บ่ล่ะ
ไหนล่ะ
เอา
ท่านไป
โอ้ยนี่ยานี่
ได้บ่ จับ
เอา
จับได้ไป
ดีๆเด้อ
จับดีๆแล้วเอาแหพันเอาแหพัน
เบ้
บู
ไอ้น้อง
ย เอา
ลงเงินพาวาเนาะเอาแหพัน
เอาแหพันเอาแหพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นสิ
แหพันไว้แหพันไว้แล้วเอาแห
พันแห
มันพันขึ้นแล้ว
ขึ้นเลย ฮะ
ใส่
มันพันอยู่
เอาเอาแห
นั่นดิ
โอ้ยมันพันอีหลี
อันนั้นนะมันอีก
โอ้โห
โอ้
แล้ว
พี่น้องเอ้ย
เอาแห
เอ้ย
เหลืองห่วยเลย
พันไว้เอาหอบหอบหอบขึ้นหอบขึ้นแม่นหอบขึ้นมันสิบ่ได้หอบขึ้น
หอบแหขึ้นเลยหอบแหขึ้น มันสิหลุดก่อน
เอา
ไว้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 
ว้ายเนี่ย มันบ่หลุดบ่มีหลุด
เอา มันบ่หลุด
เอา
เอา
บ่มี
เอา
หอบขึ้นหอบขึ้นพี่น้อง
หลุดพี่น้อง
เอาไปมานี่
หอบขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ่ม
โอ้ยเฮ้ย
มี
ก่อน
แหมันสิน
อีกบ่มีอีกบ่
เออ
จักแล้ว
เอา
แน่ยามเก้าอ่ะ
เอาเออ
ฟาด
เอ้
เอาปลาดังสิมุนแล้วปะเท่า
ย เอา กันห้องแห้งหมาตกใจหมากันแล้วลงมาคือกันนี่ก็เลย
พี่น้อง หอบแหขึ้น เอาเอาขึ้นเอาขึ้นพี่น้องไปทางนี้
โอ้ย
เอา
เดี๋ยว
เอา
แหไป
จะไปได้
เอา
เดี๋ยวมันหัดมันหัด
นี่แต่พ่อมันบ่อนละ
เอา
ยังอยู่ใส่อีก
แมวหันไหม แต่พ่อมันบ่อน
อืม
มันมีจะเขียง
บัวหลุด
เออ
ว่านไป
สั่นเร็ว
เอาเบ้
เรื่อยๆเฮา
แม่น้องไอ้มาหมานเลย
ยแน่เบ้ยเป็นจะมามาแตะกองเว้นพุ่น
แม่นอยู่
ปล่อยให้หมู่นี่เฮียแตกเฮียเตียนหยังอืม
แม่น้องไอ้ติดสละพี่น้อง
เอาพี่แม่ขึ้นมาแม่
เห็นว่ามาถึงหมานเลย
ไปอยู่ไปอยู่
เอา
ไปไปเจ้าป่วยเกินไป
แม่น้องไฟยามเก่า
โอ้ยมันเป็นน้ำพุตึกแหจัง
มีอีกบ่ อืม อืม
มานมานมาน
แม่น้องไอ้มา
บ่เป็นน้ำพูตึกเหียดอกพี่น้องเอ้ยอืม
ต้นหมานเอา
เป็นน้ำข้นหวาน
เออ เนี่ยลงไปวันนี้เป็นเลขแปดป่ะนะอันนี้เป็นเลขเก้าพี่น้องเอ้ยเก้าดีสิบดีเพิ่นว่า
เอา เอาคน
ได้
สิได้ปนแรงอยู่ตัวนี่
นี่ พี่น้อง โอ้ดิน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 พี่น้องเอ้ย
สิได้ปนแรงอยู่ เอ
อ๋อ๊อ๋อ
บ่เป็นตามี
แต่ละแนวใส่เฮามีบ่
แม่น้องไผ่เจ้าแนวใส่มานำบ่
อ๋อเอามาอยู่เด้
เอา
เจ้
กระสั่งเขาเด้ ไม่ใส่ขันว่าหัน
เดี๋ยวพี่น้องหากระสร้างข้าวเดียว พี่น้องมานี่
เอา
โดดาโดดาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ
เฮ็ดจังไดล่ะยามัน
๊เอาลงดีละเฮา
เสียงหุ้ยครับปลาดุกไห้ปลาดุกหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลาดุกสาสากมื้อนี่ปลาดุกออกจากสา
เอามัน
โอ้ย
ไปจับพวกขันเนาะ
อืม อ๋อ
เฮาหักหยังมันจะเปียงหยัง
ไอ้วันจิน
กำลังปลดคนแม่น้องไผ่ยามเก้าพี่น้อง
อืมหักวัดจ้ะ
ตีเสียง
เอาไม่ยีซุ่มซักจอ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 กไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ย
มันตีเขียงเฮาว่านไปเรื่อย
นั่นนั่น
พุ่น
ๆกลางเว้นมันก็นั่นนั่นโพดเนาะ
ฮ้อนแล้ว
อืม
เงียงแหลมเด้ระวังเด้อ
ห่อนตัวเล่นน้ำดี
เนี่ย
อืม
ห่วย
เฮ้ยมันเหลียวบ่เห็นปลานี่ล่ะ
เป็นจัง เป็นจังบ่มาเล่นน้ำขังกลางเว้น
ไอ้ทุละอย่าพี่น้อง
อืมอ่ะ
แดดจนว่าพอแห้ง
เพิ่นแล้ว เบ้อยามเก้ามันก็สิหนีเป็นตัว
ฮะ
มันสิหนีจากหม้องเก่าเป็นตัว
ทางเทียได้ตัว
นี่เอา
แต่นี่ก็ยังบ่หนีเนาะว่ามันมันหนีไปแล้ว
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้เคลียร์ได้เดี๋ยวขนาดเราอ่ะ
ก็จะมาเกี่ยวคักแต่พี่น้อง
เอาออกท่านใดอยู่พี่น้องเอ้ยปลาตัวเดียว
ช่วยกันช่วยกัน
ไก่ได้ไปเฮา
กำลังปลดหักเงียงรถเปียง
หักเงี้ย
เออ
เออ
เออโอ้
ดังเกาะ
ยอดสวานเนี่ย
พี่น้อง
ได้
อืม
ไรอีหลีบัดเห็นบ่
อีหลี มันเหย้าเลยเห็นบ่
เอา
เฮ็ดจังไดน้อง
มันคุมมันกักไหลเฮา
เออ เอากระสร้างของแหเลยพี่น้องบ้านนี้
คุ้มคักเลย หืม
เอาผู้หมัน
เนี่ยออกแล้วบัด
ไปมาเนี่ยรอเบิ่งยัก
น่ะถือเอาเด้อนี่
หืม
ข้าวพี่น้องซ้ำคำครับให้ได้ตื้มกัน
ก็ได้ปนเนาะ
อืม
อันนี้ก็ปนปันกันพี่น้องพวกเราสอนสองสอนปนกันไปลวกผักหลายๆฮะ
ปนใส่แมงดา ปนใส่แมงดาปันกันโอ้ย
เออนั่นละเอาสิใส่แม่งยังกระสร้างตัว
เฮาสิได้บ้านอีก
บ่ยาก
อืม
บ่นี่ มาเกิดนั่น
แม่เฮาคือมุนล่ะติ
ยุงครับแก มามุนยังไง
มาเบิ่งเอาเด้อเจ้าของแหน่ะ
มีแต่แม่ยิ่งงองเอา
เออ
โอ้ยตะเวนไก่ตกดินแล้วพี่น้องพูดพุ่มพูพุ่มพูครับพนังบุตรแสดงว่าอีเกิ่งตกดินนะพี่น้องเด้อมันยัง
ผักบุ้งไปกินกับป่นปลา
แน่หังสั่นแล้ว
เดี๋ยวได้ยาอย่าเฝ้ายาไปก่อนเด้อ
เอา ยิงยาก็อยู่ฝุ่นยิง
เอาวิ่งกินกระปนบ่ได้เด้อแต่พ่อเอาขึ้นมาฮึ
พี่น้อง
เออเอา
มาดำหน้าซอยนี่เด้อ
โอ้ยวันสีลงไปเอาไม่ยี่ซุ่ม
น้ำไหลคักเนาะ
ฮะ
น้ำไหลคักเนาะ
วันแล้วยังไม่มีน้ำกระจมมีน้ำไหลกระจมพี่น้องเลย
จักบาทกัน
เนี่ย
ไปก่อนเด้อ
แล้วแรง
แถวเนี้ย
มีแผลบ่เนาะ
หมองใดมันเป็นปัวว่าฟ้ามาบอกข่อยนะอุ้ยนั่น
ใส่
นั่นมันบอน
ไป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 
ใส่
เอา
โอ้ย
เอาเร็ว
นี่มันบอน
กระเทือนหันบ่วันนักษาไปรุ่นรถ
มันบอนอีหลี
น้ำตด
บ่แม่น
นั่นแม่ฟ้องบอกบอกขึ้นนั่นแม่
เอาโลดเอาโลด
มันบ่แม่นปลา
เอาโลดปุ๋ย
นั่นน่ะ
เอ้ยมามัดจับไป
โอ้ยยามเก้า
แล้วแล้ว
มุนรวยพะนะ หาลูกกันดีครับพี่น้องมื้อนี้ ปล่อยให้แม่ยิ่งยองครับเรื่องหมัน
มันบ่อนหนีอีหลี
ลองเบิ่ง
งุ้มลงไปแล้วเมินรวยแม่นยังเมินรวย
แจ็คเราถนัดมือรวยเลย
บ่มีดอก
บ่มีดอกพี่น้องเพราะว่ามันนั่นบ่กลาง
มีดอก
เบ้ย
แหบ่กว่า
มันยังคันมือรวยว่าหันนะ
แหบ่กลาง
อืม
เอาละเบิ่งเนี่ย มันก็ย้อนมันอยู่ดอก หูบักไง
อย่าไปบอกมันนะลูกหูทีปันไดดอก
จะแหหลักหรือเปล่า
อย่างไรเนาะพี่น้องเอ้ยคำลงคำลงครับอิตาเวนตกดินเราเด้อพี่น้องมื้อนี้
ลงไปน้ำบ่
บรรยากาศครับตอนสีแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ ไพ่มีซุ่มครับพร้อมวิ่งเนี่ยมีแผลอีกแล้ว อืม ฮะ
มีแผนการไล่
คอยเจ้า อืม พ่อปานบ่คอยเขาเงี้ยหรอเนี่ย อืม ฮะ เนี่ยบอกกันนั่นเด้อพี่น้อง อืม
บ่อนนี่ละยากเห็นอยู่
ชวดโอ้โห เอาไหมเอาไหม แต่ตัวหนึ่งเอาเด้อ
ได้ปะ
ได้ตัว
ตัวตัว
ตัวหญ้าคืองามแต่ว่า
สิได้ปนอยู่ดอก
โอ้ยงามดวงตัว
เนี่ยอืม
เกียอะไรล่ะ
หมันหมันน้ำผู้มาใหม่พะนะว่า
เย่
เสร็จแล้วก็สร้างเฮา
โอ้ ยผู้จุดก็ว่าได้หมันนั่น
เอา จะสร้างปลาอยู่ไส
อ๋อก็สักปลาเฮาอยู่พุ่น
พูนพูน
ไปฟัง
มันบ่มาลำกดคนเนาะ
โอ้ยอืม
ได้แต่แนวแต่แนวสิหา
โอ้ยกะจังกะจัง
เออ
เอาไปไว้พุ่น
ประมาณคน
เออ
ไปนั่งหยังญี่ปุ่นเนาะบัดนี้เนาะ
กาแฟ
จะสร้างไอ้ที่มาเด้อเจ้
เอาคำแล้วลองเบิ่งจักเที่ยวบ่คือเฮาก็ซักเศร้าตัวเป็นตะเวนตกดินแล้ว
แม่นบ่พอสิได้กินแรงหื้อปลาหยังล่ะ
ไปดุกตัวห
ปลาดุก
โอ
นึง
เดี๋ยว้มีหุ้ยพุ่นแล้ว
ยอัน
ปนใส่บักเขีย
ปนสีน้ำมันจักถ้วยใหญ่ๆนี่ก็
บ่
แบ่งคนละส่วนก็แล้วดอก
เอาบักเขียใส่น้ำ
เดี๋ยวหยาบไปไว้ข้าวกัน
จังหลายๆพี่น้อง
เอาเอาบักเขียวเอาบักฮุงใส่น้ำ อืม
โอ้ยปนเลยเดี๋ยว
เอาบักเขียบักฮุงใส่น้ำเขียนี่ละ
อืม
เดี๋ยวนี่ไปไว้ข้าวกัน
ว่าแล้ว
ตกน้ำเขา
จะหมุน
เพิ่นว่า
อ่ะเราเบิ่งไหมครับว่าหันอสมว่าบ่แม่นเลขแปดเป็นเลขหนึ่งพันนะ
กำลังใจได้น่ะ
หารุ่นนี้ครับพี่น้องจักฝาดหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมานี่ครับบ่มื้อนี้หากินบ่ค่อยมานมันได้ครับสะพัดอสมมานี่ได้มับเลยไปยังจะบ่มาตะกองเว้นบ่พี่น้องเอ้ยก็กันหาอ้อมทงอ้อมทาอยู่
จังสี่ละตุละหลายพี่น้อง
กองเอาไม่ยีซุ่มซักซักเราซักอีกซักอีกซักอีกจนหัวโปรตีนเลิกมาถึงอยู่พี่น้องเอ้ย
ตุละ
ส่วนแม่น้องไฟกำลังลงไปจู่โจมครับแถวกลางกันหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หาไม่รุ่นจักฝาดครับพี่น้องตะเวนกระตกเด้อตกดินมันจะได้ปนใส่สักน้ำสามขันหมู่แบ่งกันผู้ละซ้อนสองซ้อน อ่ามันเหลือบ่พอซ้อนกัน เอามาเด้อให้ผู้เบาพี่เด้อมัน <laughs> เนี่ยบ่ได้กินน้ำหมูพี่น้องบ่ได้หา
เติมเติมน้ำให้มันได้ทอกัน
เนี่ย เหลือเนี่ยก็สีทีมเศร้าเปรียบกันสิว่าเด้อ
เติมน้ำอีก
งานหนักก็โมได้ถือกล่อง
ไว้รอมองซั่นแหล้วเอายามได้สิบ้านตัวนี้
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้หมอสิวานเนาะ
ว่าจัดไปโลดแล้วคำบ่แห้งแล้ว
โอ้ยมันสิวานไปเรื่อยๆบ่ได้มันต้องหวังผล
เอาต้องเบิ่งเขียมตัว
บู เห็นได้พี่น้อง
โอ้ยได้ยินเคยได้ยินสิวานพืชต้องหวังผล
วานพืชต้องหวังผล
อืม
อันนี้เฮาก็หว่านให้เฮาก็หวังผลเหมือนกัน
เพื่อนผู้หวังผล
บ่ได้บ่บ่มีวาน
เออแต่ว่าผู้ยางยางออกกัน
เอาบ่แม่นว่าสิหว่านมั่วซั่วเด้พี่น้องต้องหว่านแบบ
แม่นปลาแหนกไรปลาคือปลาแหนกหยังเราคือยางออกหนา
มีจุดหมาย
เลยป่าป่า
เออ
จะสิไล่ไปใส่เด้
น้ำคนอยู่
เออเอา
ต้องยองไปดิ
ประเทศไทยก็ไล่ไปฮอดสาไปรุ่นให้มันเข้าอ่านก็ว่านลงสาลูกอย่างหั่น
ลองสาเลย ปานไม่สาเลย
บ่อันที่ย่างหาเขียงปลา
เออเอา ไป
มันเป็นผัวกับปลา
พูดแม่น้องไผ่ได้แล้วคุณ ไม่หยัง
หมดกัด
โอ้ยมดแดงกัดว่ามันจกเอาได้พี่น้องเอ้ย ฮะรุ่นอีกสักฝาดเด้อพี่น้อง เอาใจซอยสามสาวในตำนานครับพี่น้องสาวที่สี่บ่ได้มาครับพี่น้องมันอยู่เถียงหน้าผมสาวที่สี่มาเขาไปถามหมู่อยู่พุ่น กินแรงบ่เฮาเราว่าให้มันได้หลายๆเด้อเพิ่นน่ะเราว่า
ต้มข้างหม้อไว้ถามหมู
กินข้าวฮ้อนๆกินกับปน
เอาข้างหมอไปถามหมู่แล้วเฮ้ยเป็นน้ำมันตู่ผู้ดังไฟก่อนหมู่
มาแล้วว่ะ เราไฟหลับ
ดังไฟลัด
ไอ้เสียงน่ะอันของแม่น้องไอ้ยังสิเป็นตามี
เอา เอาทางไหนก็
แล้วบางหันไปในทางผิดตัว
ลองเบิ่งของไหนสิมัน
พูดน่ะมันบอนอยู่ไกลๆพุ่น
เอาอีกกระบอนเดียวหัน
มันอยู่น้ำขางกันแท้เด้ป่า
เออ ก็สิอยู่ไสแน่แล้วมันอยู่ในน้ำหรอกข่อยว่าอยู่เดี๋ยวนี้
ลี่มันลี่
นี่น้ำแท้
อืม แม่น
หมู่บ้านค่ะนะ
อืม
มาตัว
มันเสร็จแล้วพะเนาวางผลมาคู่หมู่วานอยู่นั่น
ไอ้เขียงปลายาไว้อยู่ที่ไหนเขียงปลา
ฮะ
เขียงปลา
พูดห้อยเล่ายองจนฟ้องอกลวกอยู่พุ่น
เรายองเรา
นี่บ่มึงนี่เหรอ
แม่น
นั่นเรายองเราชึกชึกหมดแล้ว
อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
เออ
อยู่ใกล้ๆกัน
เราสับชึกชึกชึกไปหมดแล้ว
เออเห็นบ่ปานซักลายพี่น้องซักซุ่ม
เอาลองเบิ่ง
มันก็สิบ่อยู่คือเก่าหั่นบ่
เอาเบิ้ง
ตวก
เอา
เอามึงนี่ละมันสิ
อ่า
เรียกเก้าอยู่ดอกไป
อยู่
ลองเบิ่ง
เอาหมกจะปาดไปพี่น้อง
ต้องหันยังไง
บ่คือบัดนี้ก็ไปบ้านเอาไก่พี่รุ่นพุ่น
เลย อีกคนไปแล้วห้องมาเรื่อง
แหน่จังซั่นแหล้วก่อนสิกินป่นปลาบ่สิกินต้มไก่ อืม
ต้มไปแล้ว
ว่าหันก็จะว่าสิได้เด้ ต้องแบบโดนนึงเด้หา
ต้องฟัง
มันบอกง่าย
ธรรมดาเด้
ฟังเสียงแม่น้องไฟเสียงหลุดลัดบ่คันบ่หลุดลัดแสดงว่าบ่ผ่าน
มันหลุดมันหลัดได้บ่เนี่ย
อืม
มันหันนั่นบอนดิ บอนรั่วขึ้นเลย
เอา เอามาแบดบ่เขาจะมาให้
อันนี้มันบ่มีเขียง
มาแบบมากก็สิ
โอเค
โอ้
ไต่พอดีล่ะเอาออก
เนี่ย
ของหันมันมีเขียงมันพ่อได้หุ้มโดนเด้
นี่
งัว
ห่วยบ่เอาได้ขี้งัว
ขี่งัวผู้ใดวะ
เนี่ยห่วยก็จักแล้ว
ปูนปูน
เสีย
อืม
เอาปูนมาใส่ด้วยเนี่ย
โอ้
มันก็ขี้งัวเจ้าตัวแกมาแต่พุ่น
บ้าโจ
โอ้ย
ปูนปูน
ทุละ
อืม
จำขี้งัวเจ้าของบ่ได้อีกติโอ้ยเลี้ยงงัวแนวใดจำขี้งัวเจ้าของบ่ได้
ปูน
อืม สนายเนาะพี่น้องเอ้ย
ตุลากับไปอยู่หม่องอื่นแล้วล่ะพี่น้อง
เอาว่าเป็นหยังยังหามาใหม่อืมอันนี้เอาเอฟจีกามาก็ได้ตุลาไปแล้ว
เที่ยวไปเที่ยว ก็ธรรมดาล่ะมีมามีไปล่ะ
ยังบ่
เลี้ยงไว้ถ้าขายบ่ขายกระตุกจ้ะ
เพียตุลาไปสิตบดากเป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 อีเพียไปสิว่าเด้
เลี้ยงไว้ถ้าขายล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตเศร้าให้เศร้าหน้า
นี่ก็ขายนี่ก็ซื้อมาใหม่
เกิดมาทุกข์ยาก ทุกข์ยากปากหมอง
เดี๋ยวปีหน้าไปจับสลากเอาใหม่พี่น้อง
เนี่ยจังซั่นแหล้วอืม
สลากหนูยังได้ติดหนี
โอ้ยอย่าปากแห้ง ติดหยังก็เลย
ติดหนีพี่น้อง
มีหนี้ยังมีปัญญาตัวเพิ่นว่า
ติดหนีก็ขายงัวใส่คือเก่าล่ะเนี่ยมันใหญ่
เออก็จังว่านั่นแหล้วอืม
ใส่นี่หมดแล้วเด้ล่ะเราเลยหมดไปนำกัน
เนี่ยมันใหญ่ เอาละตัวเดียวก็กินบ่หมดดอก
เออ ฮะ
เอาไป
ไป
กินน้ำกันหมด
พุ่นไปลูกกำลังว่านหัวหันไปตึกเอาพุ่นเพียงพุ่นอ่ะ
เอาคนเสียงกินยาก
เอา
<laughs>
โอ้
เอามาเบิ่งผลงานครับในสามสาวในตำนานเด้อพี่น้องสามสาวสามสาวครับในตำนานตำนานพูดนะบ่
แจ้งแม่ไอ้ปุ้ย
พลอยได้ตัวหนึงได้ฮอดผักบุ้ง
ปุ้ย
ฮะ
แจ้งมาสุ
อิหยังก่อน
ว้ายพุ่น
เขาสา
เข้า
โอ
แล้ว
สาเกินอยู่โอ้ย
้ ยโดดเข้าสา
มันอยู่ในสาพูนอ่ะ
โดนยกพุ่น
อุ้ยเฮาไล่มันเข้าสาอีหลี
เออ
เฮ้ยขอยยังว่ามันเข้าสาเนาะ
เอ้ย
โดดตาม
บ้าน
มันเข้าไป
โลด
อืม
แล้ว
ฮะมันคำแล้ว
แคบไม่ได้ดอกมันเลิกแล้ว
ถ้าใคร ไปลัดเอาหมอง
ไม่รู้นะบักโจกมาเปียงสาแล้วลงไปทางพุ่น
เอาเราก็บอหลอกมันใส่วะ
จักใส่หยัง
เอาใส่มัน
เฮาสิได้กินน้ำเหล้าเนาะ
ก็ได้
ฮึ
อยากทำ
ถ้าเราเป็นเพียง
เออ ถ้าเฮ็ดหยัง
ไปไปหาเล่าพุ่นละมา
เอาขันบ่แล้วแล้วขันไปน้ำ
บ่ได้ไปดอกพี่น้องไว้
อืม ผู้แต่ปิดคลิปแล้วถืออ่อนตอนอ่อนตอนอยู่บ่ได้ปิดออกไปขันเอา
มันบ่อนอยู่ซื่อใด
เพิ่นว่า
เฮ้ยไป
มันคำแล้ว
มันคำแล้ว
อาจารย์น่ะ
แล้ว
อืมให้อาจารย์ระบายไว้แฮน
อาจารย์เอาไปตากที่เฮีย
แม่นอาแม่นอืม
อาจารย์จิต
เด้ได้
นั่นละ
โอ้ยสำหรับปนปันกันก็เราใส่น้ำที่ใสๆติ่งลิงพักหลายๆกับพ่ออยู่พ่อกินดอกซ้ำนี่
ก็เป็นหย่อนผู้เพิ่นมา
พี่น้อง
เงี้ย
ไหมแหละ
เตี้ย
ขันบ่มาก็สิบ่ได้
โอ้กันมันมาตะเวนเป็นไดเนาะ
ก็บอกมาแต่เว้นแล้วตัว
บ่มาก็บ่ได้กินพี่น้อง
เอาเอาตำมา
อืม
จะได้ขอบคุณแฟนครับสมองสมบัติครับที่ติดตามมื้อนี้หาว่ามันบ่หมันหาอยู่ให้กินบ่หมันได้ตัวหนึงก็ถือว่าดีแล้วครับซ้ำนี่คลิปนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า
หาลุ้นกันครับพี่น้องมื้อนี้สิป่นใสๆเห็นหอดขาเฮียนสู่พี่สู่น้องกินนะครับมื้อนี้
เห็นว่าที่เจียมแลนหมดแล้ว
แม่นอืม
เดี๋ยวตาเป็นหา
เห็นแต่ยุงแมงมุม ย้อนจอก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 ทางเทิงบ่ล่ะพี่น้อง